คุณโยม ต่อให้เราดีอย่างไร ก็ไม่เสมอไปว่าคนอื่นจะชอบเรานะ โลกนี้ก็มีทั้งคนที่ชื่นชมเรา มีที่คนรังเกียจเรา มีคนอิจฉาเรา และมีคนดูถูกเรา เราในขี้ปากคนอื่นคุณโยม ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเราหรอก คนเรามีตาเหมือนกัน ก็ยังมองไม่เหมือนกัน มีปากเหมือนกันก็ยังพูดไม่เหมือนกัน มีใจเหมือนกัน แต่ก็ยังคิดไม่เหมือนกัน เงินเหมือนกันก็ยังใช้ไม่เหมือนกันเลย คนเหมือนกันก็ยังใช้ชีวิตไม่เหมือนกัน หากเราคิดว่ามันคือความสุขจงแสวงหา หากเราคิดว่ามันคุ้มค่าก็จงรักษาไว้ หากเราคิดว่ามันคือวาสนาจงถนอมเอาไว้เถิด ไม่มีเรื่องใดที่ไม่ถูกคนวิพากษ์วิจารณ์คุณโยม ไม่มีใครและก็ผู้ใดที่ไม่ถูกคนอื่นสงสัย เป็นตัวของตัวเอง ไม่ทำให้ตัวเองและคนอื่นเนี่ยเดือดร้อนก็พอ ไม่ทำในสิ่งที่ต้องละอาย และต้องเสียใจในภายหลังนะ วันหนึ่งน้ำลดตอก็ผุดโยม จำเอาไว้ ในชีวิตของคนเราเนี่ย เราต้องเจอผู้คนผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมากมาย บางคนไม่ใช่ญาติพี่น้อง แต่ก็ดีกับเราเหลือเกิน บางคนปากบอกสนิทกัน แต่ก็จ้องหาแต่ผลประโยชน์ บางคนไม่รู้จักเรากลับเกลียดเราก็มี เพราะไปฟังเขาเล่ามาอีกทีนึง ท้ายที่สุดแล้ว เวลานะคุณโยม จะพัดเอาคนที่มีทัศนคติไม่ตรงกับเราเนี่ยออกไปจากชีวิตของเรา จะเหลือแต่คนที่มีความคิดและทัศนคติที่มันคล้ายๆกับเรา ศีลเสมอถึงเจอกันคุณโยม และก็จะอยู่กันได้ แต่ถึงอย่างไรให้เราขอบคุณทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา อย่างน้อยๆคนดีๆก็ให้ความทรงจำและความรู้สึกดีๆ คนไม่ดีก็ให้บทเรียนทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น และอย่าเอานิสัยแย่ๆของเขาเนี่ยไปใช้กับใครก็พอ วิชาชีวิตที่ทำให้ชีวิตของเรามีแต่ความสุข จำไว้อยู่หนึ่งเลยเลิกยุ่งเรื่องคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรา สองอย่าไปเดือดร้อนแทนใคร คนไม่เหมือนกันคุณโยม อย่าเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานนะ 3ลดการคาดหวังเป็นการเพิ่มความสุขของเราอีกแบบหนึ่ง 4หัดให้กำลังใจตัวเองบ้าง อย่าหวังกำลังใจแต่ผู้อื่นมากเกินไป เดี๋ยวมันจะผิดหวังเอา 5ฝึกความเป็นคนที่มองหลายๆมุม ดูคนก็ดูที่เจตนานะโยมนะ 6สุขภาพร่างกายและก็สภาพจิตใจมันคือสิ่งสำคัญ 7มองความผิดหวังให้เป็นบทเรียน มองปัญหาคือความท้าทายใหม่ๆ 8อย่าให้ราคากับคนที่ไม่รู้จักเราดีพอ 9ให้เกียรติคนอื่นก่อนเสมอ ก่อนที่เราจะอยากได้เกียรติจากใคร ถามตัวเองว่าเราให้เกียรติคนอื่นหรือยัง 10อย่าเล่าความดีของตัวเองให้คนอื่นฟัง จงให้คนอื่นเล่าความดีของเราโยม 11เรื่องในบ้านถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเอาออก เรื่องข้างนอกไม่จำเป็นอย่าเอาเข้ามานะ 12คำดูถูกคนเนี่ยมันสะท้อนตัวตนเขาอยู่แล้ว 13 ฝึกการเป็นผู้ให้แบบไม่คาดหวังคุณโยม เพราะยิ่งคาดหวังมากก็เท่ากับผิดหวังมากนั่นเอง ดังนั้นอย่าไปบ้างานจนลืมครอบครัว วางแผนการใช้ชีวิตบ้าง ชีวิตที่ผ่านมาเสียใจได้แต่อย่าเสียดายเลยคุณโยม อย่าหนีปัญหาด้วยการปล่อยไป อย่าเปรียบตัวเองกับใคร และอย่าลืมความสุขเล็กๆของเรา แค่วันนี้ไม่ทุกข์เราก็สุขพอแล้วนะ เจริญพร